สวัสดีค่ะ วาลินีนายหน้าขายที่ดิน วันนี้เราจะมา พามาดูวิวเขา วิวเขาสวยๆธรรมชาติแบบนี้มีทุ่งนาทุ่งข้าวนะคะ หอมกลิ่นข้าวมากเลยนะคะ แปลงนี้ เนื้อที่สาม สามงาน หกสิบสาม ตารางวา เจ้าของขายเหมาในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท แปลงนี้พิกัดตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี แปลงนี้อาจจะดูรกๆไปหน่อยนะคะ นี่ตามลูกศรที่เราชี้ไว้ให้คือรูปลักษณะของโฉนดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทางเข้าของเราเนี่ยจะเป็น ถนนถนนลาดยางแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงลงเข้าซอยมาจะเป็นหินคุกแบบนี้ค่ะ ทางอาจจะเปี่ยวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า คุณคุณที่ซื้อไปแล้วก็อาจจะยังไม่ได้มาปรับปรุงพื้นที่นะคะ เหมือนของเหมือนของเจ้าของแปลงนี้เลยนะคะ เจ้าของก็ยังไม่ได้มาดูแลยังไม่ได้มา มาดูแลปรับปรุงพื้นที่นะคะ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ สาม งาน หกสิบสาม ตารางวา เจ้าของขายเหมาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ แปลงนี้ คุณคุณท่านใดสนใจติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และนัดดูสถานที่จริงได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันแปลงต่อไปหรือคลิปต่อไปนะคะ